บ่ได้ปลูกจ้ะพี่น้อง นกหนูปูปีกไก่กาปลูกให้ มะเขืออ่อนๆเลยจ้ะ ยายมองสิถมที่แล้วเด้อพี่น้องยายมอง มารื้อ เหง้าขมิ้นขาว เหง้านี่หลายหลายจ้ะพี่น้องหัวหลายแรง เอาไว้ปลูกยาม เดือนหกเนาะจ้ะใกล้หน้าฝน กลุ่มหมดงานพี่น้อง รื้อสวนขมิ้นขาว แต่ล่ะคนนี้อยากออกกล้อง <laughs> กลุ่มหมดงานกลุ่มหมดงานรื้อสวนขมิ้นขาวเพราะว่ายายมองสิถมที่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจะปลูกเดือนหก มีแต่เหง้าใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง พ่อเพิ่นเอามาถมไว้อ่ะนิดเดียวได้เพิ่นบ่ได้เอามาถมหลายเด้ แล้วมันออกแม่แพร่ลูกเนาะมันหลายปีมันก็ออกแม่แพร่ลูกมันก็เลย หลายแฮง มีแต่เหง้าใหญ่ๆ มันลงลึกแฮงเลยนี่ ถ้าบ่รื้อสวนนี่มันก็ เป็นแก้มลิงสวนยายมองก็เป็นแก้มลิง เป็นที่รองรับน้ำของชุมชนนะเฮ้ย พันธุ์ขมิ้นขาวก็ขุดออกจ้ะพี่น้อง เพราะว่ายายมองปรับพื้นที่เพื่อสิถมที่แล้วก็ไว้ปลูกของใหม่เนาะจ้ะพี่น้อง สวนเก่ายายมองที่ปลูกของน้ำท่วมทุกปีจ้ะพี่น้อง อันนั้นที่เห็นเห็นอยู่คือพันธุ์ผักแป้นเด้อจ้ะ เคลียร์ออกปลูกใหม่คือกันจ้ะพี่น้อง ที่เห็นกองออยอนี่ แนวงุ่ม อันผักกุยช่ายจ้ะพี่น้อง ยามยายมองตัดผักกุยช่ายเขียวขายแล้วเรียบร้อยเนาะ ยายมองอยากเฮ็ดอยากกินผักกุยช่ายขาว ยายมองก็สิเอาอันกระถางที่เฮ็ดจากดินเผาอะจ้ะพี่น้องมางุ้ม งุ้มเราก็รดน้ำธรรมดานี่แหละจ้ะ สิบมื้อก็ได้กินแล้วจ้ะจ้ะพี่น้อง ผักกุยช่ายขาว กระถางงุ้มผักกุยช่ายขาวก็สิประมาณนี้จ้ะพี่น้อง กล้วยก็บ่ทันแก่นะจ้ะพี่น้อง แต่ต้องเคลียร์ตัดออก เพราะว่าเราต้องเคลียร์พื้นที่สวนให้รถเอาดินมาถม เคลียร์พื้นที่พี่น้อง ตัดต้นบักหูดออกสี่ต้นบักใหญ่ เสียดายอยู่แต่ก็ต้องตัด ต้นหม่อนก็ต้องตัดพี่น้อง แต่ว่าต้นหม่อนกับต้นบักกูดปลูกใหญ่เร็วอยู่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยายมองก็สิปลูกใหม่จ้ะ